บิดเท่ากับอะไร ฮะ คือก่อนที่เราจะยกของเนี่ยใช่ไหมเราต้องมีเราต้องรู้รู้โหลดก่อนถูกไหม ใช่ไหม แรงบิดเท่าไหร่ชัยวัฒน์ ไม่ต้องอายไม่ต้องอาย แรงบิดคืออะไรภาษาอังกฤษ อืมไหนตอบให้ชื่นใจหน่อยด้วย
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยแรงบิด torque นี่แรงบิด torque T O R Q torque เท่ากับอะไร แรงคูณระยะทาง พอเข้าใจยัง ไหนกัปตันลองถือไอ้คานเมื่อกี้เนี่ย อ่ะเอาอันใหญ่เนี่ยจับตรงปลายอ่ะจับตรงปลายแล้วยกดิ อ่ากับเอาอันเล็กอ่ะพออันนั้นวางในขึ้นสนิมอันเล็กนู่นอยู่ในถุงนู่น จับตรงปลายเหมือนกัน เป็นไง เบากว่าเอาวางไว้ อันไหนต้องใช้แรงบิดมากกว่า
งานยาว
อันยาวเพราะฉะนั้นแขนกลเนี่ยเราต้องรู้อะไร ถูกเราต้องหาแรงบิดก่อนใช่ไหม แรงบิดเกิดเพื่อหากำลังของมอเตอร์ใช่ไหม เพราะเราควรต้องรู้ว่ากำลังอันนี้ขนาดของแขนกล น้ำหนักของแขนกลเป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียมเป็นไม้ต่างกันไหมรถ
ต่างกันครับ
เพราะฉะนั้นมันจะใช้น้ำหนักใช้ใช้มอเตอร์ขนาดเท่ากันไหม
ไม่เท่ากัน
แล้วถ้ามอเตอร์ตัวถ้าแขนกลใหญ่ๆอ่ะแล้วเกียร์ขนาดเล็กอ่ะฟันมันจะหักไหม เมื่อเราชกปากฟันหลุดไหม หลักการเดียวกันป่ะ
ครับผม
เออเพราะฉะนั้นอันดับแรกเลยคือพื้นฐานเครื่องกล เคลียร์ยังทีนี้ ว่าทำไมต้องเรียนหลายวิชาเหลือเกิน เคลียร์ไหม เพราะจริงๆอ่ะบางทีอ่ะครูอาจจะสอนมาแล้วแต่เราไม่จำ อย่าเพิ่งโทษครูอ่ะ